คือเราเห็น sentiment ของการ stimulus สี่ เดือนนี้ มันเยอะ นะครับต้องบอกต้องยอมรับก่อนว่าถ้าเรานับเม็ดเงินการเบิกจ่ายไม่ว่าจะเป็นการเบิกจ่าย government consumption investment ต่างๆรัฐบาลชุดนี้อาจจะสูงกว่าในช่วงอดีตเพราะอดีตเนี่ยต้องยอมรับก่อนว่ารัฐบาลของคุณเศรษฐาเนี่ยคือมาสิงหาแต่เงินมาจริงคือมีนา ห้าหก เดือนแรกคืออาจจะไม่ได้มีเงิน นะครับรัฐบาลชุดนี้มาพร้อมเงินนะครับแล้วก็การเบิกจ่าย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยธีม core ของเรานะครับอันธีมแรกสุดเลยนะครับเรามองว่าลุ้นในเรื่องของการเบิกจ่าย แล้วก็เราคาดการณ์ว่ารอบนี้ ให้จับตาดูหุ้นต่างจังหวัด นะความหมายคืออะไรเราไม่ได้บอกว่าหุ้นในกรุงเทพไม่ดีนะแต่หุ้นต่างจังหวัดเนี่ยมันอาจจะมี sentiment บวกฟื้นขึ้นมานะครับสมมติเปรียบเทียบง่ายๆนะ เอ่อคือบอกก่อนเราไม่ได้บอกหุ้นในกรุงเทพไม่ดีนะแต่เราโฟกัสหุ้นต่างจังหวัดต่างจังหวัดเช่นอะไรนะครับสมมติเป็นบัตรเครดิตนะครับบัตรบัตรบัตรกดเงินบัตรอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นคนกรุงเทพปริมณฑล เค ที ซี อันนี้เรามา AEON ถ้าเป็น Home Improvement ก็คือเป็น Home Pro อันนี้ก็เป็น Global Do Home นะครับโรงแรมในกรุงเทพกับโรงแรมต่างจังหวัด อันนี้เปรียบเทียบนะผมเปรียบเทียบให้เห็นว่ารอบนี้ไปอยู่ในเศรษฐกิจต่างจังหวัดแล้วก็เม็ดเงินต่างๆกองทุนหมู่บ้านการก่อสร้างส่วนใหญ่ต่างจังหวัดหมดเม็ดเงินโคเพส่วนใหญ่ Atkinson Index ก็บอกแล้วว่ามันกระจายตัวต่างจังหวัดหมดนะเราก็เลยมองว่าธีมแรกเนี่ยคือธีมต่างจังหวัด นะครับแล้วก็ ธีม laggard นะครับอันดับแรกก่อนคือธีมต่างจังหวัดก็คือ AEON อันนี้ก็เป็นชาร์ตที่เมื่อสักครู่ไอซ์พูดถึงนะครับว่าหุ้นตัวแรกที่เราแนะนำเลยก็คือตัว AEON นะครับวันนี้ปรับราคาเหมาะสมขึ้นนะครับเป็นหนึ่งร้อยสามสิบ เป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับเป็นหนึ่งในหุ้นที่ได้ประโยชน์โดยตรงจากมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างจังหวัดนะครับแล้วก็เรื่องของหน้าตักของเขา stage สอง stage สามนะครับตามชาร์ตบนซ้ายเลยเห็นไหมครับว่าเริ่มชะลอนะครับ เอ็น พี แอล นะครับตัวเอ่อ decline อ่า เอ็น พี แอล เนี่ยนะครับ ในฝั่งของตัว เอ็น พี แอล ของประเทศไทยเริ่มดูดีขึ้นแต่ก็จะมีเรื่องของ ซี แอล เอ็ม วี นิดหน่อยนะซึ่งซึ่งอันเนี้ยเมื่อกี้ไอซ์พูดไปแล้วนะนะครับ แล้วก็ในฝั่งของตัว coverage ratio นะครับตั้งไว้หน้าตักของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาจากหนึ่งร้อยสามสิบอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับแล้วก็มี cushion ค่อนข้างเยอะ นะครับ credit cost ลดลงมาจาก แปดเปอร์เซ็นต์ ไปเป็น เจ็ดจุดห้า เมื่อเทียบกับ first half second half ลุ้น อาร์ โอ อี ในการฟื้นตัวนะครับก็เป็นประเด็นแรก